สวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับผมนายปอนเช่นเคยครับจากอีสานโมโตแลนด์นะครับ ก็ มา รีวิวสนามหลังทำเสร็จนะครับ ก็ตอนนี้ก็อันนี้คือรถไฟฟ้า มาซ้อมนะครับของ พี่ไก่ 80 นะครับ Suspension นะครับ มา test ระบบเครื่องไฟฟ้าแล้วก็ช่วงล่างนะครับผมรับทำนะครับ ขี่แบบมิดหูดีขนาด ครับผมโดนลูกคู่นะครับ โอ้โห น่าเร่งดีมากนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังรถเหยียบหน้าเนินนะครับรถกระบะกำลังจะขึ้นเนินแล้วครับ <laughs> โอเคครับ